สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเป็นชุดไล่ข้างนะครับ ใส่กับ Yamaha นะครับ GT หนึ่งสองห้า Yamaha Qbix แล้วก็ Yamaha Grand Filano นะครับ ตัวนี้เราก็จะมีชุดชาม มีคลัตช์ มีสปริงคลัตช์ แล้วก็ชุดสายพานนะครับ ชามก็เป็นชามแท้เบิกนะครับ ตรงรุ่น ขูดร่องให้เรียบร้อยนะครับ มีเม็ดให้หนึ่งชุด ตัวชามนะครับ เราทำเป็นสององศานะครับ ทั้งตัวนอกแล้วก็ตัวในนะครับ ส่วนคีบนะครับ เราจะไม่ได้ล้างออกนะครับ เพราะว่าอยากให้มันระบายความร้อนในอัตราที่เท่าเดิมนะครับ การทำชามสององศานะครับ ก็ข้อดีมันก็คือเราจะได้ทั้งตีนต้นและก็ตีนปลายนะครับสำหรับคนที่ทำชามมาองศาเดียวแล้วก็บางทีได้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 แค่ต้นนะครับ ปลายก็ไม่ได้เงี้ย บางคนทำได้ปลายต้นไม่ได้เงี้ย เราจัดให้เป็นสององศาเลย ต่อมาก็จะเป็นคลัตช์คาร์บอนนะครับ หนึ่งชุดตรงรุ่นนะครับ เหตุผลที่เราไม่ใช้คลัตช์ทองแดงนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยขับทางไกล อยากได้ความ smooth มากกว่า คาร์บอนจะตอบโจทย์กว่าทองแดงนะครับ ทองแดงนี่ร้อนแล้วมันจะเหนียวมาก แต่พอเหนียวปั๊บมีโอกาสติดนะครับ เพราะฉะนั้นคาร์บอนตอบโจทย์กว่าครับ เรื่องความร้อนสะสมน้อยกว่า แล้วก็จะเป็นสปริงคลัตช์แต่งนะครับ หนึ่งตัว เป็น stage หนึ่งนะครับ ไม่กินกำลังเครื่องยนต์มากนะครับ กินในอัตราที่พอดีนะครับ ทำให้พอดีกับชุดข้างที่เราปรับแต่ง modify เข้าไปนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นที่ผมแนะนำว่าควรเปลี่ยนไปด้วยกันเลยก็คือสายพานนะครับ เป็นสายพานแท้เบิกใหม่เหมือนเดิมครับ ก็ใส่ชุดนี้ไปก็วิ่งดีขึ้นแน่นอนนะครับ ท่านใดสนใจหรือว่ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ